ว่างกับพร้อมรบนนพหิรัญนะครับ ยก2ยกที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าทั้งคู่นั้นโอ้โหสู้กันสนุกแล้วนะครับยกนี้นี่ปล่อยตัวออกมานี่เฉียบขาดเดินขยับเข้าหาเลยครับทีมงานนี่บอกให้ต่อยหมัดนี่เลยครับจิ้มลำตัวโอ้เอาต่างฝ่ายต่างโดนนะครับตอนนี้พร้อมรบก็มีบวกเหมือนกัน
เอาละครับเดือดแล้วครับยกนี้ครับช็อตเด็ดมีไหม พร้อมรบเดินแล้วครับตั้งรับมา2ยกยกนี้เดินเปิดเกมครับเตะซ้ายตีหน้าครับเปิดทางเข้ามาเฉียบขาดยกนี้นี่รัดกุมมากขึ้นแล้วครับมีแข้งขวาคอยโต้คอยสวนดูวงในครับพร้อมรบขึ้นคอได้เสียบซ้ายไปทีครับเฉียบขาดขวางแล้วเตะขวาคืนเลย
โอ้โหเกมการชกตอนนี้นี่ออกอาวุธทันกันเลยนะครับคู่นี้พร้อมรบก็มีฮุกซ้ายลำตัวสวยๆเหมือนกันเฉียบขาดเอาแล้วก็แข้งขวาเฉียบขาดขยับขยับเข้าไป เป้าหมายนี่คือตามสไตล์เลยนะครับต่อยท้องต่อยหน้านะครับเบียดไปเรื่อยแต่ตอนนี้พร้อมรบออกมาชิงเดินก่อนครับ
เอาละครับต่างคนต่างเดินหน้าเข้าหากันครับ ไม่มีใครหนีไม่มีใครถอยครับแม่จังหวะนี้ขยับแทงซ้ายแล้วก็หักทิ้งลงไปเลยครับเฉียบขาดครับแม่ช็อตนี้หล่อเลยครับพร้อมรบขึ้นมายิ้มเขินๆครับไม่เจ็บแต่ว่ามันเขินจริงครับช็อตนี้
แต่หน้าตานี่แดงก่ำไปหมดแล้วเหมือนกันนะครับพร้อมรบโดนหมัดเข้าไป เฉียบขาดยังคงขยับเข้าหาไม่รีบร้อนนะครับดูว่าจะเลือกออกเนื้อเน้นๆเหมือนกันเบียดเข้าไปวงในโอ้โห ล็อกได้นี่กระโดดตีเลยครับ พร้อมรบก็ไม่ยอมเสียเปรียบนะครับคอยไล่แขนสู้วงในเกมการชกยังถือว่ายังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนแล้วครับถึงตอนนี้
ยังอยู่ในเกมทั้งคู่ครับต่างคนต่างทำหน้าที่แล้วก็ชกตามแผนของตัวเองได้ดีโอ้โหแม่เฉียบขาดได้แข้งขวาแต่ว่าเกือบไปครับพร้อมรบนี่โต้ขวาขึ้นมาครับเฉียวท้ายทอยไปนิดเดียว
มาแล้วครับหมัดขวาต่อยหมัดนำไปก่อนนะครับเอาพยายามจะปล้ำในก็ยังตีไม่ได้ครับเฉียบขาด โอ้โหเอาละครับอาวุธนี่ถือว่าแรงด้วยกันทั้งคู่โดยเฉพาะหมัดนะครับ กล้าแลกกล้าบวกด้วยกันฮุกซ้ายลำตัวพร้อมรบ เฉียบขาดก็ยังเบียดเข้าไปโอ้โหจังหวะเข้าไปนี่จะโดนฮุกซ้ายก่อนนะครับแต่ดูตอนนี้วงในนี่ยังตีไม่ได้ครับ ตีไม่ถนัดนี่กรรมการแยกครับ
แยกไม่ใช่แยกทางเหมือนสามีภรรยาแยกกันนะครับแยกออกมาเพื่อตั้งหลักแล้วก็เริ่มออกอาวุธกันใหม่ครับเดินเข้าไปวางแข้งขวาติดบังครับเฉียบขาด พร้อมรบโต้ซ้ายติดบังเหมือนกันครับอ้าว ต่างคนต่างบังได้ดีเฉียบขาด
พร้อม รบดูว่าจะโชว์ลีลานะครับไฟนี้นี่ขยับไม่รีบร้อนโอ้โหดูว่าวงนอกจังหวะฝีมือนี่จะเหนือกว่า มีหมัดฮุกซ้ายตัดลำตัวแต่เฉียบขาดนี่ไม่สนนะครับมีหมัดคอยบวกอยู่ตลอดเอาเบียดเข้าไปทิ่มลำตัวต่อยหน้าจะปล้ำในพอจะปล้ำในนี่โดนล็อกเอาไว้แล้วก็กำแพงหน้านี่ตั้งขึ้นมาเลยครับพร้อมรบ ดูนะครับว่าในช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่4ครับ
กับศึกเพชรยินดีครับคู่เอกนำรายการครับ เฉียบขาดป.พงษ์สว่างกับพร้อมรบน.นพหิรัญ126 ปอนด์ครับเปิดเกมมาครับเฉียบขาดลุยเข้าไปต่อเหมือนเดิมครับจิ้มหมัด จิ้มท้องไปก่อนครับเน้นหมัดครับบุรียกนี้ดู
มาดูยกนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นยกเก่งของเฉียบขาดเลยนะครับหลายต่อหลายครั้งที่พลิกล็อกเอาชนะในยกที่4เนี่ยเพราะถ้าทรหดความแข็งแรงยกนี้นี่ออกมาเปิดเกมตั้งแต่โอ้ยกแรกเอาต้นนาทีแรกเลยนะครับพยายามจะเบียดต่อยลำตัวโอ้โหเอาละครับสนุกแน่นะครับแบบนี้เกมนี่เริ่มจะเบียดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเฉียบขาด พร้อมรบเองก็คอยตั้งรับแล้วก็มีแข้งซ้ายนี่แหละครับออกสกัดเอาไว้เนื้อดูเบียดเข้าไปปล้ำในตีได้ไม่ได้นะครับตีไม่ได้นี่เอาเริ่มจะตีได้เหมือนกันยังไม่ชัดเจนกรรมการต้องแยกก่อนครับ
ไม่พอจังหวะจิ้มท้องได้ครับเฉียบขาดพยายามจะปรีเข้าไปแล้วครับจับในเสียบเข่าเพราะว่าเหมือนกับเขารู้ครับว่าต่อยได้เต็มๆครับแต่ว่าแม่จังหวะในนี่พร้อมรบล็อกไว้แล้วก็ดูครับ ป้องกันตัวได้ดีครับจังหวะใน แม่เดินทำก็จริงครับพยายามบีบเกมเข้าไปก็จริงครับเฉียบขาดแต่ว่ายังไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับตอนนี้มีลูกต่อยหมัดลำตัวแล้วครับที่ว่าทำได้ดีครับแต่ว่าพร้อมรบก็มีแข้งซ้ายครับจังหวะ2จังหวะจาก
โอ้โหลำตัวเอาละครับเฉียบขาดเบียดลำตัวเข้าไปดูวงในนี่ตีไม่ได้นะครับถ้าตีไม่ได้นี่เหนื่อยแน่พร้อมรบนี่มีล็อกเอาไว้แล้วก็ตั้งกำแพงหน้าขวางเอาไว้นะครับแล้ววันนี้มานิ่งด้วยโอ้ยเอาละครับโดนขวาเข้าไปตรงๆทำท่าสุดเตะโอ้ยเต็มปลายคางนะครับดอกนี้เอาละครับสถานการณ์นี่พลิกผันทันทีครับเจอเข้าไปดอกนี้ดูนะครับดูว่ายังเมาอยู่นะครับเริ่มจะฟื้นแล้วนะครับโอ้โห
อ้าว <laughs>
นี่แหละครับประมาทไม่ได้จริงๆนะครับหมัดมวย
ทำเป็นเล่นไปครับเดี๋ยวยุ่งนะครับทางด้านของพร้อมรบครับว่าเฉียบขาดนี่ยกเก่งเขายกนี้ครับอย่างที่บังลีบอกเอาแล้วครับลุยแหลกชุดใหญ่ครับแหมพอทำได้แล้วกำลังใจมันมาครับทางด้านของเฉียบขาด นอกจากกำลังใจแล้วนี่อาชีพที่มุมนี่เพียบแล้วครับ
โอ้โหฮุกขวาเมื่อกี้นะครับเต็มเต็มปลายคางนะครับแต่ว่าไม่หล่นนะครับดูครับตอนนี้เริ่มฟื้นแล้วพร้อมรบขยับหลอกนะครับโอ้โยกเข้าไปมีแข้งซ้ายสกัดเอาไว้ต้องทำให้ต่อเนื่องแล้วนะครับพร้อมรบไปตั้งรับเยอะไม่ได้ดูเบียดเข้าหาเบียดเข้าไปดูว่าเฉียบขาดนี่เริ่มจะมั่นอกมั่นใจโอ้โห
โอ้ย โอ้ย อ้าวแม่
เอาละครับ
มีลูกเก่าครับนวมครับแม่เกี่ยวเชือกไว้ได้เหมือนกันนี่หัวขมำครับพร้อมรบเอาแล้วครับเกมเฉียบขาดนี่ดีขึ้นเรื่อยๆครับขณะที่พร้อมรบเองไม่ตกใจครับดูครับยืนนิ่งๆตั้งไว้ คอยบังคอยแก้ด้วยครับดูครับในแม่จังหวะสุดท้ายล็อกแล้วตีแปะคาไว้ให้กรรมการเห็นครับทางด้านของพร้อมรบ
โอ้โหเกมการยกยังถือว่าคู่ขี้สูสีแล้วครับ3ยกแรกพร้อมรบได้เปรียบแต่ยกนี้เนี่ยออกมาโดนหมัดนั้นเนี่ยโอ้โหเอาละครับเบียดเข้าไป
นี่ไง โอ้ย
เริ่มฟื้นพอเริ่มฟื้นขึ้นมาแข้งซ้ายนี่ก็มาโอ้โหดูลีลาของพร้อมรบนะครับขยับหลอก จะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าเฉียบขาดต้องเดินชนให้ติดครับ
มาถึงตรงนี้นี่เดินยังไม่หยุดครับทางด้านของเฉียบขาดครับ ประเภทตื้อประเภทดื้อแล้วครับ ตื้อไม่เลิกครับหมดยกที่4ครับเหลืออีก3นาทีครับแม่
จะเกิดขึ้นในยกสุดท้าย
เอาละครับความแน่นอนคือความไม่แน่นอนครับนี่คือ คำพูดที่หลายๆคนพูดครับในศึกเพชรยินดีครับเอาครับยกสุดท้ายครับวงในล้วนๆ
เอาละครับเริ่มมาต้นยกที่เฉียบขาดออกมาเดินต่อยหมัดนะครับแล้วก็ปล้ำในดูพร้อมรบก็ยังเหมือนเดิมนะครับขยับหลอกโยกเข้าไปนะครับดูลีลาโอ้โดนแข้งขวาพอโดนแข้งขวานี่ก็โต้ขวาคืนเลยเหมือนกัน
โอ้ย แม่มาถึงตรงนี้ครับต่างคนก็ต่างมั่นใจแล้วไม่มีใครอยากเพลี่ยงพล้ำครับเอ้าแม่พร้อมรบได้แข้งซ้ายแต่เฉียบขาดก็ได้ลูกหักทิ้งลงไปครับ คนละช็อตคนละทีคนละดอก2 นาทีกว่าๆตรงนี้ครับพร้อมรบพยายามขยับเปิดเกมเข้าไปแทงซ้ายเตะขวาเฉียบขาดบอกไม่เป็นอะไรครับเตะแค่นี้ไม่สะดุ้ง
เอาละครับดูว่าเฉียบขาดนี่ 4 ยกนี่เดินทำได้ดีนะครับตอนนี้ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจมาตั้งรับปล่อยให้พร้อมรบนี่เดินขยับเข้าไปออกแข้งนะครับรับเยอะๆไม่ดีนะครับนี่นะครับเอาละครับเดี๋ยวก็รู้นะครับจะมั่นอกมั่นใจมากไม่ได้เฉียบขาดก็มีแข้งขวาคอยโต้อยู่เหมือนกัน
โอ้ย เนี่ยครับ
จ่าตู้บอกว่าให้มีหมัดแย็บนะครับแย่เอาไว้ คุมเกมเอาไว้ดูขยับเข้าหาพร้อมรบแข้งขวา
พยายามจะหาจังหวะตอบโต้คืนครับแต่ว่าไม่ได้ ลุยแหลกแบบ 100% ครับทางด้านของพร้อมรบเพราะว่ากลัวจะเพียงพล้ำครับแข้งขวา2แข้งเฉียบขาดก็โต้คืนอ้าว ช็อตนี้พร้อมรบ3แข้งเข้าแข้งหนึ่งครับขณะที่เฉียบขาดโต้คืนไปแข้งเดียว เฉียบขาดยังคงมั่นใจครับดูครับตั้งรับแล้วครับตีกรรเชียงวนไปเรื่อย ตีกรรเชียงวนไปเรื่อยพร้อมรบพยายามจะเร่งครับ
ดู พร้อมรบต้องเร่งให้เร็วกว่านี้แล้วนะครับตอนนี้เฉียบขาดดูมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับเอาละครับดูว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าจะเตะครั้งหนึ่งออกไปชูมือไม่ได้แล้วนะครับพร้อมรบขยับเข้าไปเอาต้องขยันออกโอ้แทงขวาสวยเอาละครับโอ้โหสถานการณ์ตอนนี้นี่ถือว่าสนุกนะครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจ
โอ้โห เอาละครับ นาทีสุดท้ายจากตรงนี้ครับเปลี่ยนจากปี่กลองเป็นเพลงวอเอเอครับให้ทั้งคู่เต้นกันแล้วครับ ว่าต่างคนต่างมั่นใจแต่ว่าพร้อมรบยังขยับสืบเข้าไป พร้อมรบบอกขออีกสักดอกเสียบซ้ายแล้วก็เตะขวาครับเอาดอกนี้ได้เฉียบขาดโต้ขวาคืน แม่ชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันจริงๆครับในช่วงช็อตสุดท้ายครับปลายยก
โอ้ เกมการยกยังถือว่าโอ้สนุกนะครับตอนนี้นี่ดูนะครับพร้อมรบจะมั่นอกมั่นใจโอ้ทีมงานที่บอกว่าพอแล้วโอ้โหเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าคิดถูกหรือคิดผิดส่วนทางจ่าตู้มุมแดงนี่ก็บอกว่าพอแล้วเหมือนกันขยับหลอกเอาไว้อย่างเดียวจ่าตู้บอกครับ
เอาละครับต่างคนต่างมั่นใจครับแต่ว่าไม่ใครก็ใครแล้วครับก็ต้องเดินคอตกลงจากเวทีครับ นอกจากกรรมการจะเห็นเหมือนกันให้เสมอครับแต่ว่าคู่นี้นี่แม่ ก็ต้องชื่นชมทั้งสองคนครับทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมครับเฉียบขาดเองนี่พยายามแล้วพยายามอีกจนกระทั่งกลับมาคุมสถานการณ์แล้วก็ทำให้ตัวเองมั่นใจครับในผลงานที่ผ่านมา ขณะที่พร้อมรบเองครับวันนี้นี่เน้นตั้งรับครับดูครับหมดยกครับรุ่นน้องก้มกราบรุ่นพี่ครับ
เดี๋
เป็นภาพที่สวยงามครับเดี๋ยวไปลุ้นคะแนนครับบังลี
ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับว่าจะออกไปทางมุมแดงหรือมุมน้ำเงินนะครับแต่ คู่นี้ถือว่าชกกันได้สมศักดิ์ศรีครับโอ้ทีแรกนี่กะว่าเกมการชกบูกระบุนนะครับแต่ว่าทั้งคู่นั้นต่างฝ่ายต่างแลกกันแล้วก็หันไปที่ เฉียบขาดป.พงษ์สว่างนะครับโอ้โหเป็นฝ่ายเฉือนเอาชนะคะแนนไปอย่างสนุกครับ